เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ ปัญหาที่แก้ยังไงก็ไม่หายสักที วนกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้ถึงรากของปัญหาเหล่านั้นกันครับ แล้วมาดูวิธีที่จะหยุดวงจรนี้ให้ได้แบบถาวรไปเลย ผมว่าเราทุกคนน่าจะเคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้นะครับ คือเจอปัญหาแล้วเราก็คิดว่าเราแก้ไขมันเรียบร้อยแล้ว แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ อ้าว กลับมาอีกแล้ว จนเราอดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ เราพลาดอะไรตรงไหนไปหรือเปล่า ในเอกสารที่เราศึกษาเนี่ยเขาให้คำเปรียบเทียบที่ดีมากๆเลยครับว่า การแก้ปัญหาที่ผิวเผินๆมันก็เหมือนกับการตัดยอดวัชพืชนั่นแหละครับ คือถ้าเราไม่ถอนมันออกไปทั้งราก สุดท้ายมันก็จะงอกกลับขึ้นมาใหม่อยู่ดี การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนก็เป็นแบบเดียวกันเลยครับ เอาละครับ เพื่อที่เราจะหาทางออกที่มันถาวรจริง ๆ วันนี้เราจะมาสำรวจกันใน 6 หัวข้อหลักๆ เลยนะฮะ เริ่มตั้งแต่การทำความเข้าใจสาเหตุที่แท้จริง การใช้เครื่องมืออย่างผังก้างปลา พลังของคำถามว่าทำไม ไปจนถึงกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง พร้อมข้อคิดสำคัญในตอนท้ายครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องนี้กันเลย นั่นก็คือการวิเคราะห์สาเหตุที่แท้จริง หรือที่เขาเรียกกันสั้นๆว่า RCA ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะเลยครับ คือ RCA เนี่ยมันไม่ใช่แค่เครื่องมือนะครับ แต่มันคือวิธีคิดเลย เป็นการฝึกให้เรามองข้ามอาการที่เห็นกันอยู่ตรงๆ อย่างเช่นยอดขายตก ไปให้ถึงสาเหตุที่แท้จริงที่มันซ่อนอยู่ลึกลงไป อย่างเช่น กระบวนการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพเป็นต้นครับ มาต่อกันที่เครื่องมือชิ้นแรกที่จะมาช่วยจัดระเบียบความวุ่นวายกันครับ คือเวลาเราจะเริ่มหาสาเหตุเนี่ย มันอาจจะมีไอเดียเต็มหัวไปหมดใช่ไหมครับ เครื่องมือนี้ล่ะครับจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของสาเหตุที่เป็นไปได้ทั้งหมดได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย เครื่องมือนี้มีชื่อว่าผังก้างปลาครับ หรือชื่อที่เป็นทางการหน่อยก็คือ Ishikawa Diagram หน้าที่ของมันก็คือช่วยให้เรากับทีมเนี่ยสามารถระดมสมองแล้วก็จัดหมวดหมู่ของสาเหตุต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบ เพื่อให้มั่นใจว่าเราจะไม่มองข้ามประเด็นสำคัญสำคัญไปนั่นเอง โดยเฉพาะในภาคการผลิตนะครับ เขามักจะจัดกลุ่มสาเหตุออกเป็น 6 หมวดหมู่หลัก หรือที่เรียกว่า 6M เพื่อให้การวิเคราะห์มันครอบคลุมทุกมิติ ไล่ไปตั้งแต่เรื่องของคน เครื่องจักร วิธีการทำงาน วัตถุดิบ การวัดผล ไปจนถึงสภาพแวดล้อมเลยค่ะ ทีนี้พอเราได้สาเหตุที่เป็นไปได้จากผังก้างปลาแล้วก็ได้เวลาขุดให้ลึกลงไปอีกขั้นครับ ด้วยเครื่องมือชิ้นที่ 2 ซึ่งเป็นเทคนิคที่ดูเผินๆเหมือนจะง่ายมาก แต่กลับทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ เป้าหมายของเทคนิคที่ชื่อว่า 5 Whys นี้ก็คือการถามว่าทำไมซ้ำๆกันไปเรื่อยๆ อย่างน้อยสัก 5 ครั้ง เพื่อค่อยๆ ปอกเปลือกของปัญหาออกทีละชั้นๆ เหมือนเราปอกหัวหอมนะครับ จนกระทั่งเราเข้าไปเจอกับแก่นแท้ที่อยู่ข้างในสุด เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างการใช้งานจริงจากเอกสารอ้างอิงของเรากัน ซึ่งเป็นประเด็นเกี่ยวกับโอกาสทางการศึกษาที่น่าสนใจมากเลยครับ โอเคครับ นี่คือคำตอบในชั้นแรกที่เราได้มา แต่คำถามคือ นี่ใช่สาเหตุที่แท้จริงแล้วหรือยัง แน่นอนว่ายังครับ เราต้องขุดกันต่อไป เห็นไหมครับ เราเริ่มเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นแล้ว จากปัญหาภาพกว้างๆ เรื่องการเข้าเรียน ตอนนี้เราเจาะจงลงมาที่ปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรที่มันเฉพาะเจาะจงมากขึ้น โอ้โห จุดนี้สำคัญมากเลยครับ แสดงว่าประเด็นสำคัญมันไม่ใช่แค่จำนวนของครูแล้ว แต่เป็นเรื่องคุณภาพและการฝึกอบรมที่พวกเขายังขาดไปต่างหาก ซึ่งนี่เป็นการค้นพบที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองในการแก้ปัญหาไปเลยก็ได้ และในที่สุดเราก็มาถึงสาเหตุที่แท้จริงกันแล้วครับ ก็คือการขาดโอกาสในการพัฒนาวิชาชีพนี่เอง ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าเราแก้ปัญหาที่จุดนี้ได้แค่จุดเดียว มันจะส่งผลดีเป็นทอดๆ กลับขึ้นไปแก้ปัญหาในชั้นบนๆ ได้ทั้งหมดเลย เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นทฤษฎีกับตัวอย่างกันไปแล้ว ทีนี้มาดูกันบ้างครับว่า ในโลกธุรกิจจริง ๆ เขาเอาเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้งานกันยังไง กับกรณีศึกษาของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตครับ งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขามีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงกระบวนการที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกันมาแล้ว นั่นก็คือการจัดการกับปัญหาเวลาที่อินเทอร์เน็ตที่บ้านเรามันใช้งานไม่ได้นั่นเองครับ ข้อมูลในตารางนี้แสดงให้เห็นชัดเลยครับว่า ปัญหาที่กินเวลาในการซ่อมแซมนานที่สุด คือปัญหาเกี่ยวกับอุปกรณ์ขัดข้องนี่แหละครับ โดยใช้เวลาเฉลี่ยสูงถึง 301 นาที โห นี่มัน 5 ชั่วโมงกว่าเลยนะครับ ต่อเคส และพอไปสืบสวนโดยใช้หลักการของ RCA ก็เจอเลยครับว่า สาเหตุที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่ตัวอุปกรณ์ แต่เป็นที่กระบวนการครับ คือช่างเทคนิคไม่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน ทางแก้ก็เลยเป็นการออกแบบระบบติดตามงานขึ้นมาใหม่ เพื่อแก้ปัญหานี้ที่ต้นตอโดยตรงเลย แล้วพอเราเลิกเสียเวลาไปกับการต่อสู้กับอาการ แล้วหันไปจัดการกับปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ จะเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันน่าทึ่งมากเลยครับ นี่เป็นอีกกรณีศึกษาหนึ่งในภาคการผลิตนะครับ ที่แสดงให้เห็นผลกระทบทางการเงินที่ชัดเจนมาก คือเพียงแค่เขาใช้ RCA เพื่อแก้ไขสาเหตุที่แท้จริงของข้อบกพร่องเล็กๆ น้อยๆ ในการผลิต ก็สามารถประหยัดเงินไปได้เกือบ 1 ล้านบาท ภายในเวลาแค่ 3 เดือนเท่านั้นเองครับ ในเคสเดียวกันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับ แต่คุณภาพของกระบวนการโดยรวมก็ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย คือค่าซิกมาที่เป็นตัวชี้วัดความสามารถของกระบวนการเนี่ยขยับจาก 3.7 ขึ้นไปเป็น 4.2 ซึ่งถ้าจะให้แปลง่ายๆ ก็คือของเสียน้อยลง แล้วกระบวนการก็มีเสถียรภาพมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายครับ ซึ่งเราจะมาสรุปทุกอย่างเข้าด้วยกัน กับข้อคิดที่สำคัญที่สุด ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีการแก้ปัญหาของเราไปเลยก็ได้ ครั้งต่อไปที่เราต้องเจอกับปัญหาเดิมๆ ที่มันกลับมาหลอกหลอนเนี่ย ลองหยุดสักนิดหนึ่งครับ แล้วถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆว่าทำไม สัก 5 ครั้งดู แล้วเราอาจจะพบรากเหง้าที่แท้จริงของปัญหาที่ซ่อนอยู่ก็ได้ครับ และเมื่อเราถอนรากนั้นออกไปได้แล้ว ปัญหานั้นก็จะไม่มีวันกลับมาอีกเลย